มันมีข้อคิดหนึ่งที่เรามักจะได้ยินกันเสมอว่าเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ไปรักคนอื่นได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาโสดมันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ตัวเองรักตัวเองมีความสุขให้ได้เต็มอันเนี้ยถูกต้องนะแต่สิ่งที่วันหนึ่งที่ you จะกระโดดข้ามความโสดไปมีคู่ครองไอ้จุดที่ you มีอยู่ตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่ว่า you ไปแล้ว you จะรอดนะเพราะการมีชีวิตคู่แท้จริงแล้วคือการมีกระจกเราจะสามารถเรียนรู้ตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเรามีใครเราสามารถจะรู้ว่าเราไม่ชอบแบบนี้ได้ก็ต้องมีคนที่เราไม่ชอบเราสามารถมีความรู้สึกที่เราชอบได้ก็แปลว่าเรารู้ว่าแบบนี้เราชอบแต่ที่เราไม่ชอบเพราะอะไรถูกไหมเราไม่สามารถนั่งเทียนแล้วถามกับตัวเองว่ากูชอบแบบนี้เออกูไม่ชอบแบบนี้ไม่ได้มันต้องมีใครอยู่ด้วยเสมอเพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่สะท้อนกันไปสะท้อนกันมาความโสดเป็นช่วงพักฮะความโสดเป็นช่วง regroup ตัวเองเอา energy ตัวเองกลับมาเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองเป็นช่วงที่พัฒนาทั้งเปลือกทั้งภายนอกแล้วก็เข้าไปสู่ภายในแต่การมีคู่คือการได้เรียนรู้ตัวเองในอีกเลเวลหนึ่งมันไม่ใช่โสดดีกว่าหรือมีคู่ดีกว่านะแต่มันเป็นการที่เราจะได้พัฒนาตัวเองในแต่ละมุมของชีวิตต่างหากณวันนี้ you รู้สึกว่า you ไม่ได้โสดสนิทอย่างที่โค้ชบอกโค้ชไม่ได้บอกอย่างนั้นนะแต่โค้ชบอกว่าถ้า you เลือกที่จะโสดแปลว่า you จะไม่ commit กับใคร you จะไม่ exclusive กับใคร you จะสามารถมีกัลยาณมิตรเราเราต้องสะสมกัลยาณมิตรเพื่อไปทำบุญร่วมกันถูกไหมถูกไหมไปไปดูหนังร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราสามารถคิดแบบนี้ได้แปลว่าเมื่อเราพร้อมที่จะเรียนรู้ตัวเองได้เมื่อไหร่มันก็ถึงเวลาที่ you จะกระโดดไปเล่นอีกเกมหนึ่งมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าตอนนี้เนี่ยยังโสดมาสามปีหกปีอะไรต่างๆนะในอีก sense หนึ่งคือ you เลือกที่อยู่ตรงนั้นนะตัวจิ๊บเองจิ๊บก็เลือกจะอยู่ตรงนี้นะจิ๊บเลือกอยู่ในช่วงสะสมกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตมันถึงจุดที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงให้รู้ไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นในเวลาที่ you อยู่กับใครบางคนมันมีข้อคิดหนึ่งที่เจ๋งมากชีวิตผู้หญิงทุกคนจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อ มีผู้ชายผ่านเข้ามาหรือมีผู้ชายอยู่กับคุณ Imagine ว่าถ้า you เติบโตมาโดยที่ไม่มีแฟนเลยชีวิต you ก็จะเป็นโหมดนั้นแต่เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาปั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรดีหรือไม่ดีชีวิตเธอจะ shift ทันทีแล้วจุดนั้นนะคือจุดเปลี่ยนแปลงแล้วหลายๆคนหลาย shift แล้วหลาย shift แล้วไม่ว่าจะ shift ดีหรือไม่ดีนะสุดท้าย you ก็จะรอดและ you ก็จะพัฒนาตัวเองได้เสมอแล้วนี่คือความหมายของการเป็นโสดและไม่เป็นโสด ก็เท่านี้เอง